สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มาดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่ผมมี ก็จะเป็นพระสมเด็จ ผมเชื่อเป็นพระสมเด็จที่สร้างขึ้นในยุคกลางของ ท่านสมเด็จพระ พุฒาจารย์โตนะครับ ก็ มาศึกษามาแล้วเนี่ยบอกพิมพ์มีความหลากหลาย เราจะไม่ดูเรื่องพิมพ์นะครับ เราจะดูการเปลี่ยนแปลงของมวลสาร การเปลี่ยนแปลงตามสภาพอากาศ การเปลี่ยนแปลงของปูนเปลือกหอย นะครับ ซึ่งพระผง พระสมเด็จนั้นเป็นพระที่ทำมาจาก ปูนเปลือกหอยก็จะมีแคลเซียมอยู่เยอะ ด้วยระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ มากกว่า 150 ปี ก็จะต้องมีความเหี่ยวความย่น นะความแห้งบางจุดนะครับ แล้วก็ มีแคลไซต์นะครับ มีการปกคลุมผิว นะมีความไม่เรียบนะครับ มีอะไรแตกลายบ้าง หรือว่า มีรอยแตก แล้วก็มีการเชื่อมนะครับ ที่หลายคนบอกว่าพระสมเด็จเหมือนมีชีวิต เพราะว่า รอยแตกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการ ยื่นการงอกของแคลไซต์เพื่อที่จะซ่อมแซมนะครับไอ้ส่วนที่แตกออกไปนะ แต่ถ้าเป็นรูใหญ่ๆก็คงจะซ่อมลำบากนะครับ ก็คงจะซ่อมตรงแตกเล็กๆนะครับ ที่อาจเราเห็นเป็นรอยได้ นี่เรามาดูใกล้ๆนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ก็ ดูก็มี ความแห้งอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ม้วนตัว นะ พระสมเด็จองค์นี้จะไม่ เห็นไหมคราบนะครับ คราบความแห้งนะ ที่เห็นนะฮะ นะมีรอยแตกรอยย่น นะครับ นะนี่มุมที่ยังไม่ขยายมากนัก นะครับตัดชิดขอบเลยนะครับนะตัดชิดซุ้มเลย นะการตัด พุทธศิลป์ก็ตามที่เกจิต่างๆได้พูดไว้นะครับ นะ นั่ง จะเห็น ตรงมือนี่จะเห็นว่าเป็นมือเลยนะครับ นะ ก็ต้องมีพิมพ์บ้างนะฮะคือต้องมีแม่แบบแม่พิมพ์ นะครับแต่การเปลี่ยนแปลงของมวลสารที่เกิดขึ้นเนี่ย ของแคลไซต์เนี่ยครับก็คือจะบ่งบอกถึงอายุของพระสมเด็จองค์นี้ เนื่องจากผมสังเกตที่ว่า พอบอกว่าเป็นยุคกลางเนี่ย เกิดจากการที่แคลไซต์เนี่ย มีเยอะมากนะครับมีเยอะนะ ให้ดูมือนะครับดูมือ นะ แล้วก็ เนื่องจากแคลไซต์มีเยอะแล้วก็มีความแกร่งนิดนึง ไม่รอยแตกงามีน้อย ก็สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ยุคกลางนะครับใช้ความร้อน ในการ อันนี้ผ้า แม่ นะ อยู่ในยุคกลาง เราก็จะดูกันยาวๆนะครับประมาณ30นาที ดูให้ฉ่ำตาเลยนะฮะ นึกอะไรได้ก็จะพูดนะฮะเพราะว่าเป็นเวอร์ชั่นแบบสบายๆผมไม่ใช่เซียนพระนะฮะพอเราไม่ใช่เซียนพระ เราก็ จะกำหนดว่า แต่เราเชื่อมั่นว่าพระที่เรามีนั้นเป็นของแท้แน่นอนดูจากการศึกษาจากการเปลี่ยนแปลงมวลสาร นะจากการ ดูพิมพ์ แล้วก็ดูในสิ่งที่แต่หลายคนนะครับ ที่ลง YouTube มาก่อนหน้าผมเนี่ยเขาพูดกันไว้ นะอย่างเช่น ในรอยแตกก็จะมี มวลสารให้เห็นนะครับรอยแตกก็จะมีการเชื่อมประสานกัน ของแคลไซต์ นะ มีการรอยแตกด้านข้างก็จะเห็นนี่เราดูกระจายเยอะๆเลยนะครับ นะจะเห็นว่า ดูแล้วฉ่ำเลยครับยิ่งขยายเยอะเราจะเห็นเลยว่าคราบแคลไซต์ที่ปกคลุมมีหลายชั้น นะครับหลายชั้นมาก แล้วก็ดูฉ่ำตาเลย เห็นนะครับจะมีแขนง มีจุดยื่น มวลสารก็จะมีที่ ตรงนี้เนี่ย ก็จะมี ลักษณะของตรงนี้คืออะไรนะเขาบอกเป็น คราบตะไบนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็จุด วาวเป็นจุดเป็นจุดนะครับเป็นแคลไซต์ แล้วก็มีผงพุทธคุณนะผงวิเศษ ที่สังเกตเห็นง่ายๆเพราะว่า จะเป็นเม็ดที่ใหญ่หน่อยแล้วก็มีรอยแตก แยกออกมาสังเกตได้เห็นได้ชัดนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้น นะ เนี่ยอย่างก้อนนี้นะครับก้อนนี้ก็ สังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่าเป็น ผงพุทธคุณ นะก็จะมีที่แคลไซต์ปกคลุมอีกเยอะเลยนะ ก็จะให้เห็นนะครับว่าอย่างเช่นตรงนี้นะเราดูสิครับ มวลสารแคลไซต์ที่เกิดขึ้นยังกับ เหมือนกับถ้ำเลยเหมือนกับปะการังเลยนะฮะ นี่ตรง ใต้เข่านะฮะใต้เข่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมีมวลสารที่มีแคลไซต์ยึดติดไว้ กำลังจะปกคลุมนะครับมวลสารสีเขียวที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเป็นว่านหรือว่าเป็น แร่นะครับ นะ ก็ให้ดูไปเนี่ยนะครับมีว่ามวลสารสีดำเป็นแร่สีดำหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ คือรู้ว่าสีอะไรนะครับแต่ชื่อเนี่ย ก็ไม่มีใครฟันธงนะครับหลังจากศึกษามาเนี่ยว่าเป็น ชื่อเขาเรียกว่าอะไรตัวนี้คืออะไรนะครับ ยกเว้นว่าที่ชัดๆอย่างเช่นผงการทูบนี่ก็อาจจะได้ผงใบลานก็ อาจจะพูดได้นะครับ ดูความเหี่ยวย่นครับตรงแขนนะฮะ แล้วเนี่ยดูลักษณะของการจะปิดหลุม นะนี่ดูความเหี่ยวย่นของแขนนะครับ คือ ผมนึกคำไม่ออกนะครับว่าในการเปลี่ยนแปลงขององค์พระ องค์นี้นะครับ สมเด็จ วัดระฆังองค์นี้เนี่ย ตัวที่ไม่มีแคลไซต์ปกคลุมเนี่ยเหมือนกับจะแข็งเป็นปูนไปเลยนะ เป็นหิน ผงเนี่ยกลายเป็นหินเหมือนไม้กลายเป็นหินนะครับ นี่ก็คงจะเหมือนกันนะครับจะกลายเป็นหินไปเลย ดูสิครับ มีรอยแตกเล็กๆอยู่ข้างล่างนะครับ นะแล้วก็จะเห็น มวลสารเล็กๆอยู่ข้างล่าง นะมีมวลสารสีอิฐมีมวลสารสีส้มแดง นะส้มน้ำตาลอย่างนี้นะครับ ก็จะชี้ให้เห็น นะแล้วก็ดูนะครับพื้น แล้วดูความเหี่ยวย่นของซุ้มนะครับ ข้างบน ถ้าเราดูดีๆเนี่ย ตัวซุ้มเนี่ยจะแข็งแล้วก็ม้วนตัวเนี่ยแล้วใต้ซุ้มเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นก้อนๆนะครับให้เห็นชัดเจน เพราะว่า ของ พระองค์นี้นะครับก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร จะเห็นสังเกตเห็นแร่ทรายแก้ว นะทรายขาวทรายแก้วเนี่ยนะฮะแร่ซิลิก้า ตรงนี้เป็นผงใบลานหรือผงก้านธูปนะก็ไม่แน่ใจนะครับสี ดำๆนะครับเม็ดใหญ่ อันนี้แร่ซิลิก้าเห็นไหมครับความเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยตะปุ่มตะป่ำแบบ หนึบๆอะไรเนี่ยนะของบริเวณอันนี้บริเวณหน้าอกนะฮะเห็นไหมครับ จะมีแคลไซต์ขึ้นมาเป็นก้อนๆเลย นะฮะ ดูนะฮะ แล้วก็ดูแขนงของแคลไซต์ที่เกิดขึ้น อันนี้ดูยิ่งดูภาพตรงนี้เราเห็นชัดเลยนะครับว่าแคลไซต์นั้นมีหลายชั้นมาก ที่เขาบอกว่าการแตกรอยแตกเนี่ย แคลไซต์ก็จะพยายามประสานกันเพื่อปิดหลุมปิดรอยแตก ก็เห็นได้ชัดนะครับ มันก็จะดูกันไปเรื่อยๆจะเห็นมวลสารต่างๆที่เกิดที่ปกคลุมอยู่นะฮะปกคลุมอยู่ นะ ก็มีคราบต่างๆนะครับที่เป็นมีความแห้งของคราบ แต่ด้วยแคลไซต์ที่ปกคลุมแคลไซต์เนี่ยต้องยอมรับว่ามีความชื้นสูงนะครับ คือจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย จะเมื่ออยู่ที่ไหนเนี่ยเหมือนในถ้ำครับก็จะมี การดูดซึมน้ำหรือดูดซึมความชื้นในอากาศนะ ก็จะทำให้องค์พระเนี่ยจะมีความหนึบนุ่ม แล้วก็ มีความชื้นนะครับ อันนี้บริเวณเศียรนะครับ ก็จะ กลมเหมือนลูกมะตูมนะฮะ นะครับมีแคลไซต์ปกคลุมอยู่ด้านล่างๆแล้วก็อาจจะไม่เห็นฐานคอซะหน่อยหนึ่งเพราะว่าแคลไซต์ปกคลุมหมดแล้ว นะครับ ดูที่หลุมแต่ละหลุมหรือรอยแตกแต่ละจุดนะครับก็จะเห็นการเชื่อมของแคลไซต์ นะ อันนี้รอย ย่นนะครับย่นของซุ้มนะอันนี้เป็นซุ้ม จะมีลักษณะย่น ชัดเจนเลยนะครับนี่ย่นแบบชัดเจน นี่องค์พระนะครับ คราบต่างๆก็จะแห้งนะ แล้วส่วนมวลสารนะที่เราเห็นเนี่ยก็จะแทรกอยู่ใน เนื้อขององค์พระแล้วก็ถูกแคลไซต์ปกคลุม นี่ชัดเจนมากนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ปลอมเนี่ยจะปลอมได้ขนาดนี้หรือเปล่า การดูการเปลี่ยนแปลงของมวลสารก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ การเปลี่ยนแปลงขององค์พระเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เขาเรียกว่า ไม่ปลอมกันยากครับพูดง่ายๆนะครับปลอมกันยากแล้วก็บอกอายุของพระได้อย่างดีเลย ที่ผมมั่นใจว่าพระองค์นี้นั้นจะอายุ ก็อยู่ในช่วงของท่านพุทธจารย์โตแน่นอนนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของเนื้อมวลสารเนี่ยต่างๆที่เกิดขึ้นของพระรูปนี้องค์นี้เนี่ยนะครับ มันเห็นได้ชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องแล้วทุกจุดนะครับทุกจุดมีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่จุดใดจุดหนึ่ง นะ เพราะอยู่ในพื้นที่เดียวกันสิ่งแวดล้อมเดียวกันดูดิครับความเป็นแขนงของแคลไซต์ นะครับอันนี้เห็นชัดเลยนะครับนี่ดูพื้นนะครับ มีการเชื่อมโยงเพื่อปิดนะครับปิดรอยแตกปิด เชื่อมโยงเข้าหากันนะซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อปกคลุมผิว ดูรอยหลุรอยแตกนะครับ นะ อันนี้อยู่กลางอันนี้น่าจะเป็นที่ เกตนะครับเกต นะครับก็จะ มีรอยแตกอยู่ แล้วก็มีแคลไซต์ปกคลุม ดูสิครับ ดูสิครับ หนาแน่นไหมฮะ คือของพระองค์นี้นี่แหละครับเราก็จะนึกถึงเมฆที่ อยู่บนท้องฟ้าที่เต็มไปหมดนะครับ ล่องลอยเต็มไปหมดเนี่ย ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับยาวนานนะฮะยาวนาน ถ้าสัมผัสดูแล้วจะมีสังเกตสัมผัสได้ถึงความแข็งนะครับของ องค์พระนะครับเพราะว่าแคลไซต์ปกคลุมอย่างหนาแน่นมาก อันนี้มวลสารนะครับสีดำ มวลสารสีอิฐนะฮะนี่ นะสีแดงมีให้เห็นนะครับ กันอยู่เยอะนะมวลสาร นะ ค่อยๆดูกันไปนะค่อยๆดูกันไปแบบสบายๆนะดูกันยาวๆคลิปนี้ ก็จะทำให้เห็นว่า อย่างตัวแคลไซต์เนี่ยนะครับ เวลาเขาแตกแขนงเขาก็จะปกคลุม นะตัวมวลสารอย่างมวลสารที่เห็นก็จะมีความเหี่ยวย่น นะไปด้วยนะครับตามที่ ผู้รู้เขาพูดถึงนะครับดูอันนี้ให้ดูขอบไปด้วยนะ มีรอยแตกของขอบตรงรอย แตกของขอบเนี่ยแตกยุบย่น แล้วก็ย่อนะฮะ แห้งนะ มีคราบนะฮะ มีหมด ก็มีคนบอกว่า พิมพ์ไม่ให้นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เนื้อไม่ใช่นี่ส่องด้วย การขยายแค่10 เท่าแล้วบอกว่าเนื้อไม่ใช่นี่ก็คงไม่ นะ คงไม่ขนาดนั้นมั้งครับนะอันนี้ด้านหลังดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะปกคลุมด้วยแคลไซต์นะครับปิดรูปิดหลุมหมดเกือบหมดเลยนะ มี แร่เงินหรือเปล่านะครับที่เงาเงานะมีมวลสารสังเกตเห็นได้ชัดแล้วก็ ที่เขาบอกว่าจะคล้ายๆกับ ผิวของขนมหม้อแกงนะฮะ ถ้าเป็น พระยุคกลาง มันจะอบความร้อนไปบ้างแล้วก็ มีความแข็งนะครับแล้วก็ดู ก้อนแร่สิครับ นี่น่าจะแร่ซิลิก้าหรือแคลไซต์ที่เกิดขึ้นเป็นก้อนเราดูให้เห็นนะครับ ดูความงอก ของแคลไซต์นะครับที่ปกคลุมผิวด้านหลัง ดูความเน่านะครับที่อยู่ในร่อง นะเกิดจากมวลสารที่เป็นพวก อะไรนะ ข้าวพวก เศษ หญ้าดอกเกสรดอกไม้นะครับ ที่ เอามาใส่มาผสมเป็นมวลสารนะครับก็จะไม่เกิดความเน่านะ สีดำเป็นคราบสีดำอยู่นะ อันนี้ก็มวลสาร นะ ที่วาวๆนะที่เราเห็นได้เนี่ยวาวๆนะครับสันนิษฐานเป็นแร่เงินนะ แล้วดูข้างล่างนะครับดูการเกาะกันของแคลไซต์ หนาปึกเลย ดูสิครับ ดูครับนี่แหละครับเป็นเหมือนกับปะการังเลยดูสิครับ นะ เพราะนั้นพระสมเด็จองค์นี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยสวยเลยครับพื้นแข็งนะครับเนื่องจากแคลไซต์หนามาก มีหลายชั้นนะครับมีหลายชั้น ดูแล้วก็ดูภายใต้ของ การคลุมผิวแล้วเนี่ยเราจะเห็นก้อนเป็นก้อนๆอยู่หลายก้อนเลยนะครับดูนะครับ นี่ก้อนสีขาวมูลสารสีขาวอยู่ข้างล่างนะครับ นะมีแคลไซต์ปกคลุมอยู่ นี่ครับดูสิครับปะการังไหมครับ นะไม่ใช่มีอยู่ชั้นเดียวนะดูลึกลงไปนะเป็นมิติสามมิตินี่ดูเข้าไปก็จะเห็นแขนงของแคลไซต์อยู่เพียบเลยครับแคลไซต์อะลาโกไนต์ นะอาจจะมีสีชมพู หรืออาจจะเป็นโคบอลโตแคลไซต์ก็ได้นะครับเนื่องจาก มีสีชมพูเยอะเนี่ยก็ อาจจะเป็นเพราะแคลไซต์แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับจับตัวกับแร่โคบอลต์นะครับ เพราะมีแคลไซต์สีชมพูเกิดขึ้นก็เป็นไปได้หรือเป็นอะลาโกไนต์ก็ได้นะครับที่มี การไปสัมผัสกับ แร่โคบอลต์หรือ ถ้าเป็นสีเขียวก็บอกแร่ทองแดงถ้าเป็นสีเหลืองก็จะเป็นแร่เหล็กประมาณนี้ อันนี้ดูด้านข้างนะครับที่เขา ยุบตัวลงนะ ตรงบริเวณที่ยุบตัว นะ ดูนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลง ที่ยาวนานนะของ พระสมเด็จ ดูเพลินๆนะครับอย่าไปเบื่อกัน นะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับเราเวลาไปเอาแบบนี้เลยเราก็ไปศึกษาพระสมเด็จองค์อื่นนะครับที่เรามีโอกาส นะถ้าเราจะได้ ไปสัมผัสนะครับก็มาส่องกล้องขยายพันเท่า ดูนะครับ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงขององค์พระนะครับตลอดระยะเวลา170ปีที่ผ่านมา ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลย นะเป็นคราบน้ำว่านหรือเปล่าเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วเป็นคราบน้ำมันอ้อย คราบน้ำอ้อยนะเชื่อมนะน้ำตาลเชื่อมนะ น้ำว่านอย่างนี้ เราก็ คราบที่เห็นหรือความแห้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะถูกปกคลุมไปด้วยแคลไซต์เกือบทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังนะครับ ตรงนี้มวลสาร ผงวิเศษเนี่ย เห็นได้ชัดเลยนะสีขาว นะครับถูกห่อหุ้มด้วยแคลไซต์ นี่ดูนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับมาดูด้านข้างกันบ้าง ในหลุมก็จะมีร่องรอยของการเน่าของเป็นสีดำนะครับสีดำ แล้วดูการยื่นของแคลไซต์สิครับ มนๆออกมาหมดเลยมีแขนงของแคลไซต์ มีคราบนะครับ แล้วมีการเชื่อม นะรอยต่อนี่มีการเชื่อมโยงเข้าหากัน แบบนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ แร่ซิลิก้าก็เห็น นะ ได้ดูช้าๆนะครับนี่ เป็นหยักเป็นหยักเลยครับ คิดถึงรอยหยักในสมองจังเลยนะ แบบนี้เนี่ย บางคนบอกว่าไม่ทันยุคสมเด็จนะครับผมก็ไม่รู้ยุคไหน นะเราก็ไม่ทราบว่า พระผมนี่จะอยู่ยุคไหนดี นะ ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า เซียนพระเขาก็จะเลือกซื้อเหมือนกันนะครับนะถ้ามาซื้อ ทุกองค์ทุกองค์ก็คงจะ ไม่รู้จะเอาเงินไหนมาซื้อมั้งครับ ก็ต้องตีว่าไม่ใช่ไว้ก่อน เดี๋ยวเสียคำพูด นะเดี๋ยวเสียคำพูดของเขา นี่ดูสิครับร่องรอยของมวลสาร การเหี่ยวย่น การย่อนะ แล้วก็คราบตามร่องต่างๆนะนี่เป็นคราบสีเหลืองอาจจะคราบน้ำมันตังอิว คราบตามร่อง ต่างๆที่มีในองค์สมเด็จนี้นะครับ ดูครับ คือการเปลี่ยนแปลงขององค์พระที่เกิดเนื่องจากมีแคมผงปูนเปลือกหอยเยอะเนี่ย มันก็ทำให้เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงหินในถ้ำนะ ผมยังสันนิษฐานว่านะฮะ พระ สมเด็จองค์นี้นะครับ เนื้อเนี่ยกลายเป็นหินไปแล้วเนี่ย เพราะมีการเปลี่ยนแปลงมายาวนาน ดูนะครับ นะดูกันเพลินๆ นี่นะ สีขาวนี่เป็นผงวิเศษหรือเปล่าดูนะ ดูการปกคลุมดูแร่ซิลิก้าเนี่ยครับ นี่ ขาวๆเม็ดขาวๆใสๆนี่นะฮะ ดูการงอกของแคลไซต์นะ ดูคราบที่เกิดขึ้นดูมวลสารสี เหลืองมวลสารสีอิฐนะ ดูตรงนี้ฮะดูคราบแล้วก็ข้างในก็จะมีมวลสารเห็นได้ชัดเลย นะ คราบน้ำว่าน ช่วงนี้ไอหน่อย <laughs> อากาศเย็น ดูครับดู ก้อน แร่ซิลิก้าที่อยู่ด้านในเนี่ยในหลุมนะครับในหลุม ดูการเปลี่ยนแปลงในหลุม นะ นะ ชัดเจนนะครับชัดเจน ดูก้อนมวลสารนะฮะที่เราสังเกตเห็นได้นะครับอยู่ข้างล่างอยู่ภายใต้ อยู่ด้านในอีกเยอะแยะเลยนะครับมวลสาร ดูร่องเล็กๆเนี่ยนะครับก็จะเกิด การเชื่อมประสานนะฮะหมายถึงว่ามีแคลไซต์งอกออกมาเพื่อจะปิดรูปิดการเกิดการเชื่อมนะ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็น คราบเกสรนะฮะเกสรดอกไม้ ดูนะ อันนี้อีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่ง ดูนะครับ นะ ดูกันให้ชัดๆเลยนะครับว่าอันนี้ด้านข้างนะครับดูในหลุมเนี่ย นะต่างๆเนี่ยดูสิครับมีกี่ชั้นมีแคลไซต์กี่ชั้น นะ เห็นได้ชัดมากนะครับเห็นได้ชัดมาก ดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การดูพระสมเด็จเนี่ยพอเราผมบทสรุปที่ผมมีก็คือ เราต้องดูการเปลี่ยนแปลงของ องค์พระนะครับ ต้องยอมรับว่าพระสมเด็จนั้นเป็นพระที่มีราคา ก็จะมีของปลอมเนี่ย ปลอมแปลงเกิดขึ้นเนี่ยเยอะ แต่จะปลอมได้ขนาดนี้ไหมนะหรือถ้าองค์นี้เป็นองค์ปลอมนี่ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าคุณปลอมได้เก่งจริงๆนะชั้นเซียนเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ ที่สามารถปลอมถึงการเปลี่ยนแปลงของมวลสารได้เนี่ย ดูนะครับ หรือทำเป็นแม่พิมพ์ออกมาเลย นะ ดูอีกด้านอันนี้ดูด้านหลังต่อนะ ดูด้านหลังต่อ กลับไปกลับมานะฮะดูให้เพลินๆนะ30 นาที นะ นี่ดูด้านหลัง ดูคราบนะที่เกิดขึ้น ดูสิครับ นี่เป็นการ เชื่อมประสานของแคลไซต์ที่มีเยอะมากนะครับมีเยอะมาก นะ ในร่องในหลุมนี้ด้านหลุมด้านหลังนี่ครับ เห็นแคลไซต์ที่ปกคลุมอยู่นะ นี่ความเน่านะฮะ นี่ด้านหลังนะครับ เห็นทั้งแคลไซต์เห็นทั้งมวลสาร โอ้เยอะแยะไปหมดเลย ดูนะครับนี่ดูคราบแคลไซต์ นี่คงเอา ผงแป้งโรยมั้งครับหรือว่า อะไรนะเอาอะไรมาทาไว้นะ ถ้าทาได้ขนาดนี้ต้องยอมรับว่าเก่งจริงๆนะ ดูการเปลี่ยนแปลงสิครับ มีการยื่นมีการ งอกนะครับคราวนี้มันไม่ใช่อยู่ที่เฉพาะที่คลุมผิวนะฮะ ต้องอยู่ดูในร่องในหลุมด้วยนะครับ ร่องหลุมเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันก็มีการยื่นของแคลไซต์ออกมา เพื่อจะเชื่อมประสานหรือปิดหลุมนั้นอันนี้นี่คราบนะฮะ นี่ครับ นะ ดูกันให้เห็นเกือบทั้งพื้นหลังเลยมั้งเนี่ย ถ่ายมาให้ดูเนี่ย นะ อันนี้นี่หลุมนะในหลุม นะมีการ ดูการปกคลุม นี่คราบนะครับคราบของ อะไรสักอย่างนะ ให้เห็นถึงการยื่นนะครับ แขนงของแคลไซต์ แคลไซต์ก็จะมีหลายรูปแบบนะเป็นผลึกเป็นปริซึมเป็นแขนง แขนงก็คือแขนขาเนี่ยฮะยื่นออกมา ปะการังก็เป็นกลุ่มของแคลเซียมนะครับก็จะมีลักษณะยื่นแขนขาออกมาเหมือนกันแบบนี้ ดูครับเนี่ย อันนี้เป็นมวลสารเป็น อะไรเนี่ยนะเราก็ไม่รู้ได้นะครับแต่เป็นแบบยาวๆอาจจะเป็นเกสรดอกไม้หรือว่าจะเป็น แร่ต่างๆอันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ดูที่ร่องนะครับจะมีเกิดแคลไซต์เกิดขึ้นนะครับมีการเชื่อมเพื่อจะปิดรูนะฮะ เห็นไหมครับแคลไซต์งอกขึ้นเต็มหมดเลย ดูครับ นี่นะฮะ ข้างข้างก็จะเห็นแร่ซิลิก้าได้ชัดเจนนะครับแร่ซิลิก้าแล้วก็ผง พุทธคุณนะฮะ แล้วการ ดูในหลุมก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของแคลไซต์นะฮะ ที่จะพยายามปิดหลุมหรือเชื่อมประสานกัน บอกว่าสมเด็จวัดระฆัง มีชีวิตนะฮะมีชีวิต ดูสิครับดูการเชื่อมประสานแคลไซต์สีชมพูดิครับ นะในร่องมีคราบของสีดำๆเนี่ยเกิดขึ้นนะถ้ามองลึกลงไป ท่านดูแบบนี้มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับชอบไหมครับ ชอบก็กดไลค์แล้วก็แชร์นะครับให้คนได้ศึกษานะครับ ว่าพื้นของพระสมเด็จเนี่ย ยุคสัก170 ปีนะน่าจะเป็นแบบนี้นะ หรือถ้าใครเป็นผู้รู้ก็ลองตอบมานะครับว่า แบบนี้ โอ้ ราคาเท่าไหร่ดีนะฮะ ก็คงจะเป็นการศึกษานะครับแล้วก็แขวนไว้เพื่อ ได้รับพุทธคุณนะครับจากการเช่าบูชา หรือจากการที่เราได้สวมใส่ การมีแร่แคลไซต์เนี่ยเขายังเชื่ออีกว่า เป็นวัตถุที่ทำให้เกิดความสบายใจมีผลต่อทางจิตใจนะครับ แคลไซต์เนี่ยครับโดยเฉพาะแคลไซต์สีชมพูลองไปอ่านดูนะครับ มีการบูชาเขาเรียกว่า มีสารที่จะทำให้เรานั้นรู้สึกว่า สบายใจนะ สบายใจ นี่ดูแคลไซต์ที่เกิดขึ้นนะครับปกคลุมผิว แล้วม้วนกันเป็นก้อนๆนะเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่เป็นรูปพระสมเด็จอันนี้เป็นมองจาก กล้องที่ถ่ายขยายไม่เยอะนะครับจะเห็นไหมครับแต่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่อยู่บนผิว บนในร่องต่างๆเนี่ยมากมาย นี่แหละครับพระสมเด็จที่ผมมี สวัสดีครับ